ท่านผู้ชม <laughs> มาถึงขอนแก่นแล้วมาเรามาไหว้พระมหาธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์เหมือนประเทศพม่าจังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า มีผลตาลด้วย อุ๊ย หอมจังเลยค่ะท่านผู้ชม หอมค่ะ ส่วนมากผลตาลเนี่ยนะคะ
ต้นตาลสูงมาก
เราเก็บแต่ก่อนเราก็จะเก็บกินเลยนะ
น่าจะร่วงจากต้นเนี้ย
ตายแล้วท่านผู้ชม ของใหม่ๆเลย ทำอะไรลูก เก็บลูกตาลได้ค่ะ ผลตาล
สูงมาก อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
โอ้โห หอมจังเลย แต่วันนี้ตัวตกใหม่นะเนี่ย
อันนี้มันตกนานแล้ว ที่น้องโยถืออะตกใหม่ๆ
แซ่บ อร่อยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่ได้ไหว้บ่ได้สาดอกพระนั่น โอ้โห อันนี้ตัวผู้ โอ้โห ขออีกสักวิดีโอหนึ่งนะคะ